โอเคครับทุกคนก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของ เค้ก XI กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนมาวันนี้ใกล้ถึงเวลาหกโมงแล้วนะครับก็คือหกโมงเนี้ยตอนตอนนี้ผมมีมีคัดแข่งนะครับผมเออแข่งโปรลีกนะไม่ใช่แข่งดิคัดเลือกนะครับผมจะมีพี่เติ้ลนะครับมีน้องเกมแล้วก็มีพี่โน้ตนะที่เราจะไปเล่นด้วยกันในวันนี้นะครับผมก็มาดูกันว่าพวกผมจะรอดหรือเปล่านะโอเคทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูคลิปเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่เข้ามาบ้างนะครับตอนนี้กิจกรรมแรกนะครับผมก็จะเป็นตู้สุ่มแปดทีนะครับซึ่งผมก็เหมาตู้เป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่นี่ท่าทางทุกคนเห็นปะท่าทางมันเท่ซะเหลือเกินนะครับผมประมาณนี้นะครับผมเออแล้วก็จะเป็นชุดนี้สั่งรางวัลใหญ่จะมีอยู่สองชุดเท่านี้นะครับทุกคนก็กิจกรรมเปิดให้สุ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนนะครับผมกิจกรรมต่อมานะครับผมก็จะเป็นกิจกรรม Don't Die Dumb นะครับผมก็คือวิธีการก็คือเราไปสังหารศัตรูนะครับตามเงื่อนไขที่กำหนดนะครับเราก็จะได้ไอเทมตามที่เขากำหนดไว้แต่ละอันนะครับผมก็กิจกรรมเปิดให้เล่นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบสองมิถุนายนนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคนต่อมานะครับผมอันสุดท้ายของเราก็จะเป็นชุดแฟชั่น อีโว นะครับผมอันนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่อยากจะขิงนะว่าผมเหมาเหมาทุกตู้นะครับผมวันนี้หมดค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะเอาจริงๆน่าจะ แปดพัน เก้าพัน เพชรนะครับก็ค่อนข้างที่เยอะนะผมว่าแต่ว่าก็คิดว่าคุ้มนะครับผมกิจกรรมนี้สุ่มได้นะครับผมเปิดให้เราสุ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนะครับผม มาครับทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอเข้าห้องไปเดี๋ยวตัดไปที่ตอนเริ่มเกมเลยนะเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมี
โอ้
มา
สไตล์
โดดไปหอนาฬิกาเลยเฮ้ย
หอนาฬิกาเลยเหรอ
เอาไหมล่ะหอนาฬิกาไหม
แล้วแต่แล้วแต่ผมผมได้หมด
หรือคาคาคาตูไหม
ผมได้หมด
คาตูไหม
แล้วแต่ แล้วแต่
เอาไปพี่เอาไปเอาเลยเอาไปทันละไปทันละ
ไม่ผมแล้วแต่ผมแล้วแต่ผมได้หมดเลย
อุ๊ย
อ่าสรุปไม่ได้โดดสักอัน
คาตูแล้วกัน ใช่พี่เอาคาตูเลยแล้วกัน
ใช่ปะ โอ้โหพี่โน้ตทันไหมเนี่ยจริงๆมันโดดตั้งแต่ตรงนู้นได้นะหรือยังไงหรือว่าผม
คาตูคาตู
ไปไหนโนตไปไหน
คาตู
คาตูพี่คาตู
คาตูเหรอ
ตึงทีเดียวเลยพี่
ไม่มีด้วย
ไป
ลงเลยละกัน
พร้อมอ่ะผมพร้อมพร้อมตีตลอดอ่ะ
มองฟ้าไงหย่องไง
ขอปืนเคาะนะ กระบอกหนึ่งถ้าใครเจอ
เอ็มสิบสี่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะเอากล่องเดียว
ใช่พี่ประมาณนั้นพี่คล้ายๆเป็น เอ ซี พี่
พี่เจอแล้ว
โอ้ไม่อยากเล่นบาเลตเลยอ่ะ มีอ่านวงนะครับ
มีปืนชาร์จมีปืนชาร์จ ยู เอ็ม พี
หรือฉันควรเล่น เอ็ม โฟร์ ดีนะ
โนตเอสเคเราปะ
เอ็มโฟร์ ดีกว่า
ได้ได้พี่ เอ ซี เอส ได้ได้ครับ
อยู่ L บ้าน L
เอ้า อ๋อไม่ไม่ได้เอาแคลรี่มานี่หว่าแต่เด้ ก็ว่า ที่ซ้ายค่ามี เอ็ม โฟร์ เอ วัน นะพี่ที่ผมทิ้งเมื่อกี้
พี่มี เอ็ม สิบสี่ละ
พวกผมเจอบาริสองก็บอกแล้ว
โอ้ยลั่น
ตรงนี้มีกระสุนสไนยี่สิบ
ผมมีชื่ออัปเกรดอันหนึ่ง
บาเรตอีกแล้ว
มีปืนชาร์จนะ ยู เอ็ม พี อ่ะ บ้านสีเขียว บาเลตนี่
ฟ้าจริงเปล่าวะเนี่ยไม่มีกระเป๋าเลย
ได้ผมได้กระเป๋า
ดูดาวมี
เกมมีไอวอลยัง
ดูดาวมี ผมมีสี่ครับ
โอเค
ผมมีชิปอัปเกรดหนึ่งอันด้วย
ขอขอ ยังเล่นปืนอะไรอ่ะ
เอ เอ็น พี่ไม่ได้ใช้ อุ้ยกระเบิดเลย
คนไหนคนไหนอ่ะคุกกี้แมน
พี่
มีห้าร้อยเหรียญอ่ะพี่ใครเอาอะไรบ้าง
ไปไหนพี่หอดูดาวไหมหอดูดาว
มีห้าร้อยเหรียญอ่ะเข้าวงดีกว่าไหมเค้ก
อ่าผมว่าหอดูดาวน่าจะมีคนลงไม่ใช่อะไร
มีพี่มี
พี่ยังไม่ได้กระเป๋าไม่ได้เกาะอะไรเลย
เอา ผมมีห้าร้อยเหรียญพี่พี่เอาอะไรไหม
เอาเอาไอ้วอไอ้วอ
เอาไอ้วอลอย่างเดียวนะพี่เนาะ
แต่ว่ากระสุน เอ อาร์ ผมมีแค่เจ็ดสิบนัดเอง
มันแลกให้หมดเลยพี่เอาเอาผมแลกให้หมดเลย ผมแลกหมดเลยผม ทิ้งกระเป๋าละ
เอาไงพี่จะไปไหน ไม่ไปแต่หอดูดาวใช่ไหม
พี่ไป
โอเคโอเค
ตีตีเลยตีเลย มั่นใจมั่นใจ
ตีเข้าวงในใช่ไหมไม่เน้นตีคนข้างนอกใช่ไหม
โน้ตพี่ขอร้อยเหรียญมีไหม
มีครับมีมี
พี่แลกไอ้วอก่อน ทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งแล้วพี่ ผมไม่ได้เอาเคลลี่มา <laughs> ผมลืม
ทำไมพี่ เคลรี่ทำไมหรอ
ไม่ได้เอามาไง
ไม่วิ่งช้าเงี้ย
ใช่ กะจะมา combo กับเอล็อกอะไรเงี้ย
เติ้ลเติ้ลมาได้แล้วครับ
ไปละไปละ
เรื่องนี้ก็ได้เลยพี่จริง
อะไรนะ โอ้เพิ่งได้จับให้ตายเถอะ เจเตอร์ ทำไมเสียง
ปีมามีปะ
ไม่มีตัวฟ้า
ไม่มีพี่ไม่มี
ของอยู่ครบเลยข้างบนแต่ผมว่าน่าจะมี อีกไม่นาน กล่องยังไม่ได้เปิดครับบีบมา
อืมกล่องยังไม่เปิดเลยเอ้ยไม่อ๋อ airdrop ตกใจหมด
หลอนหลอนเอาเดบแล้วหลอนเลยพี่ก็หลอนเหมือนกันพี่ก็หลอนเหมือนกัน
<laughs> โอ้ airdrop จ๋า แล้วไอ้แสงแสงนั่นคืออะไร เอดับต้องมาแล้วปะเฮ้ยตรงนี้มี เอ็ม โฟร์ เวลสองนะครับผมเล่น เอ ดับมีท้ายสาม scope สองด้วย แล้วก็กระสุน เอ อาร์ สักนิดสักหน่อย มาเอาดื้อใครจะเอามีก่อสามด้วยนะครับตรงบ้านไม้มีจับสามด้วยตรงบ้านไม้
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอา
เฮ้ยผมน็อกไปเนี่ย
ก็ทราบ
ว้าไม่น็อกแล้วไป ไม่มีคนลงตรงนี้เลยมี วี เอส นะครับ อะไรดีอะ ไปวอลแล้วกัน
เอาปง ครับ
เอาไปก็ได้
โอเคครับ
เอ็ม โฟร์เวลสองใน
เจ็ด
AirDrop นะครับ
โอ้โห วง
ก็ก็ซ้ำอยู่ไหนเค้ก
ก่อสามตรงบ้านไม้ครับ
บ้านไม้เหรอ
โอ้ยว่าต้องพอแล้วพี่เกมเนี้ย
บ้านไม้ข้าง AirDrop
ไอ้ว่าพี่หกละ
โอ้โหต้อง ต้องไปทางเคปปะ ไปทางเคปไปไปไปทางเกาะแก้วอย่างงี้ปะ ยังไง
อือหือวง
ไม่งั้นถ้าถ้าไปตรงพีก็คือแย่งกันเล่นนะตรงนั้นน่ะ
ต้องไปยึดบ้าน ซี จี หรือเปล่าคนละตัว
ถ้าถ้าอยากแย่งก็ได้ผมผมได้หมด แล้วแต่พี่เลย เออโอ้ก็ว่าอยู่ทำไมหูฟังแปลกๆผมไม่ได้ใส่หูฟังครอบหัว เออ อะไรเนี่ยทำไมมีสีแดงด้วยเวลสาม
อุ้ยอุ้ยทำเฮ้ยเออทำสีแดงด้วยเหรอ
เป็นเวลสามพี่มันเป็นเวลสาม
เลยนะพี่
เฮ้ยผมมีไอวอลสิบสองลูกนะเพิ่งเห็น
เอาไงอ้อมหรือเขาตีเลยอ้อมอย่างเงี้ยเหรอเขาตรงๆเลยนะ
เจ็ด
เข้าเลยพี่เข้าเลย จริงๆผมอยากเป็นมือที่สามมากกว่าจริง
เดี๋ยวพี่เปิดให้เอง
<laughs> ได้ ดีนะเอาโมโคมา
แสดงว่าโน้ตมั่นใจวันนี้
ใช่พี่โน้ตน่าจะ
ผมไม่มั่นใจพี่ผม
ซุ่มซ้อมมา
คือผมอยากคือผมอยากอยากคือผมอยากตีอ่ะพี่เอาง่ายๆผมอยากตีอะผมกลัวคะแนน
เออเลือดมันร้อนไม่ได้จับ
เออ
จับไม้จับปืนนานละเลือดมันร้อน <laughs>
ผมว่าน่าจะมีตัวเข้าวงนะพี่ทางขวา
ออกขวาเลยฟู้
ที่หอดูดาวทางเก็บเครื่องบิน
ทางไหนเจทู
ทางขวาครับผมว่าน่าจะมี ผมเดินตะล่อมตะล่อมดูให้
สองควงก็ยังไม่ได้
อ๋อ
ผมมีซองควางพี่เดี๋ยวผมเลย ฮัลโหล
ผมว่าพีเตอร์เน็ตปิงแน่เลย
ว่าไง ทำไมอ่ะ
เสียงหาย พีเตอร์เสียงหายไปเลย
ซองควางมีซองควาง
เอาพี่เติ้ลพี่เติ้ล Wi-Fi Wi-Fi พี่เติ้ล <laughs> อะไรครับเนี่ยโอ้ no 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 แบบนี้มันแย่มาก พี่เติ้ลอะไรครับเนี่ย
หัวร้อนเลยพี่ต้นหัวร้อนเลย
<laughs> จะโดนหัวบินไหมเนี่ยไม่ใช่หัวร้อนนะหัวจะบินไปแล้วเนี่ย อ่ะผมจะปกป้องพี่สุดชีวิต ผมว่ามันต้องมีคนมันแวะๆขึ้นมาทางนี้แหละเอาจริง
ตอนแรกพี่เต้นคุยคุยอยู่
เฮ้ยยังไงมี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 สามร้อย สามร้อยขอบวงเลยตรงผมอะ ขอบวง
เค้กต้องออกแล้วแหละเค้ก
วิ่งมาแล้วพี่วิ่งมาแล้ว
โอ้โหชิบหายแล้วไปอยู่ตรงนั้นเลย
ร้อยเจ็ดแปด
ผมอ้อมซ้ายได้ไหมพี่
พยายามเลย
ร้อยเจ็ดแปดร้อยเจ็ดแปดระวังระวัง
พยายามดูให้พยายามดูให้ โอ้เสียดายว่า
เจ็บเจ็บเจ็บข้างหน้าเจ็บ เฮ้ย
เติ้ลโดนแล้วให้พี่เติ้ลเป็นคิวปีเลย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
พี่เค้ก
เฮ้ยเหี้ยหลังเข้า
พี่โน้ตซ้ายเราก็มี
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ลงมาแล้วเตรียมเตรียม
มันมันจะออกเลย
ไป
ซ้ายพี่โน้ตดาว
เฮ้ยผมน็อกระเบิดอ่ะเอ้าไม่มีใครพบผมเอ้าเอาไปนู่นหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่ก็บอกอยู่พี่ไปแล้วพี่มาแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชุบได้ชุบได้
ทำไมพี่พี่ออกมาทำไมอ่ะพี่ออกมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
ตรงไหนพี่โน้ต
พบศัตรูแล้ว
โอเคครับ
โอ้ผมยิงค้ำโคตรนานเมื่อกี้
ใช่ใช่
พี่ยิงฟรีนะเอาจริงนะพี่อยู่อ่ะพี่ยิงฟรีเลยนะ โอ้โห
ผมอยากไปดูเดี๋ยวไอ้นี่วะ
ไปไหนอะมีเหรียญกันไหมเนี่ย
มีมีพี่มี
ขอดูเหรียญ แป๊บ
ระวังนะประมาณสามคนมั้งเหลือสามคน ตรงนี้มันมีคนเหรอเมื่อกี้
ใช่ครับผมมีการไป
อ๋อ
ผมมีหนึ่งร้อยเหรียญพี่โน้ต
พี่มีสี่ร้อยหาตู้ให้ได้แล้วนะ
<laughs> ไปยาวเลยพี่เติ้ลไม่มา
ลงขวาเลยนะ
<laughs> อะไรครับเนี่ย
เสียดายว่ะเสียดายให้พี่เติ้ลเลยอ่ะ
<laughs> ถ้าพี่เติ้ลอยู่ก็ไหวนะจริงเมื่อกี้
พี่คิวฟรีเลยใช่ใช่พี่เติ้ลแก้มือใหม่พี่เติ้ลแก้มือใหม่เกมหน้าแล้วกัน
น่าจะหัวร้อนอยู่แล้วแกโอ้ยโอ้เน็ตอะไรก็ไม่รู
เออเป็นอะไรไม่เป็นมาเป็นตอนแข่ง
้ อย่างนี้แหละ
ตู้ม่วงลงไหม ตู้ม่วงไม่ลงด้วย
ลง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 
พี่ พี่โน้ตเอาเหรียญผมไปเปิดจุดได้สองคนมันใช้เท่าไหร่
ได้ได้ได้
โอ้เสียดายสไน ระวังนะพี่ระวังบนเขา
ผมดูบอล ผมน่าจะมาเนี่ยแหละ
โอ้โอ้พี่โน้ต
นี่ พี่โน้ตมาลาตี้เลยพี่ โอ้โห
พี่โน้ตช่วยผมไม่ได้โอเคเอ้าพี่โน้ต
เฮ้ย เฮ้ยจบผิดเย้
โอ้โห โอ้จบจบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหี้ย
เอ อ
เหี้ยเหี้ยจบผิด
ไปไหนเนี่ย ผมไปไหนได้เนี่ยจริง
เย้คิวฟรีเลย
โอ้สามสิบห้าคน
คนไหนเยอะมาก
โอ้โหสกายวิงมังกรซะด้วย
พี่เติ้ลลอยลงแล้วพี่เติ้ลพี่เติ้ลไม่ลงเหรอ
พี่เติ้ลอยู่ไหนอ่ะ
พี่เติ้ลจะไม่ลงใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย ขอโทษสกายวิงด้วย โอ้ตายกูตาย โอ้โหมีคนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ตรงนี้ได้ไหมอ่ะเนียนไหมอ่ะ
โอ้เสียดายว่ะ
<laughs> ไม่เนียนเลย แล้วใครมาดูผมทั้งสามคนว่า จี เอ็ม แน่ๆเลยผมว่านี่ เจอมายัง
ตอนแรกพี่งงไงงงชื่อเอ้าเอ็มมาได้ไงเนี่ย
เหรอโอ้รถบิ๊กฟุต บิ๊กฟุตใครอ่ะ <laughs> เออเอาเอาความบันเทิง เน้นด้วยตกใจหมดอยู่ข้างบนสะสะพาน เขาเรียกว่าเน้น เน้นเข้ารอบเอ้ยเน้นเน้นอะไรนะ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบ ท้อว่ะ
เฮ้ยโดนระเบิด
ผมต้องไปทางนู้นให้ได้ถ้าผมไปทางนู้นได้มันหรือเปล่าวะ
จะได้
แม่งทางบนเขานี้ก็จะมาอีก โอ้ไอวอลตรงนู้นอีกเยี่ยมกลับที่เดิมดีกว่า โอเค ฉันไม่มีอะไรเลย เค้กไอผู้สู้ชีวิต เอ้ยไอวอลมาละ
จริงๆพี่นายชุบได้สองคนอยู่ชุบติดจะได้
ลูก ผมตกใจหมดผมรู้ว่าพี่ชุบได้คนเดียวด้วยเมื่อกี้ นึกว่าชุบพี่เติ้ลเลย <laughs> จบแบบเฮ้ยวงบีบเหรอ
ใช่ใช่วงเหวียนแล้วเฮ้ยทางนี้สะดวกว่ะ
เพราะว่ากระต๊อบน่าจะมี
ใช่พี่ก็คิดว่างั้น แต่มันก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ไม่เห็นใช่ไหม
วาย
นั่นไงเคฟสองคน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว ตีกันเหรอ เห็นว่ะ
เอ้ยบริบา
ไม่ให้คะแนนหรอก <laughs> ท้อว่ะ แอ๊ก เอาไปเอาไปเอาอะไรไป
จบเลย
ท้อท้อจริงท้อจริง เน้นเข้ารวมเน้นเข้ารอบ อ่าทุกคนโคตรเสียดายเลยนะก็ตามที่ทุกคนเห็นนะครับผมเออก็อะไรหลายๆอย่างมันทำให้เราไม่ไม่ค่อยพร้อมนะครับผมเออจริงๆผมก็ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมเลยนะจริงๆทุกคนผมไม่ได้ซ้อมเออซ้อมทีมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ก่อนหน้านี้ก็ไปเที่ยวด้วยซ้ำนะครับผมไปเที่ยวตั้งเจ็ดวันนะเออไม่ใช่ไม่เออน่าจะเจ็ดวันนะไปเที่ยวทะเลนะครับทุกคนก็เพิ่งกลับมาก็ก็เพิ่งมารู้นี่แหละว่าเออตารางคัดเลือกมันวันนี้หกโมงนะครับผมก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปเอาจริงทุกคนที่แบบต้องการที่จะมาดูแบบสาระหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรเทคนิคเดินเกมอะไรแบบนี้ก็คือตอนนี้ไม่มีนะครับผมมีเน้นฮาอย่างเดียวนะเน้นแบบบรรยากาศชิวๆนะคุยกันนะครับผมแล้วก็มีพี่โน้ตพี่เติ้ลนะครับผมช่องโอสกาช่องอีอใหญ่นะครับแล้วก็น้องเกมนะครับ เกม จี ทู นะครับผมนี่ตัวตึงนะครับผมเออก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถือว่าขำๆก็แล้วกันนะครับผมใครที่ใครที่เข้ามาดูแบบหวังหวังอะไรสักอย่างแบบเออแม่งไม่ได้ความรู้อะไรเลยเล่นกากชิบหายนี่ผมไม่โกรธนะจริงๆทุกคนก็ทุกคนก็น่าจะเห็นนะตามรูปเกมที่ทุกคนเห็นว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงนะถ้าคนมันครบตั้งแต่แรกสี่คนผมก็คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะครับผมมาก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ